รีวิว BROLY ซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน จุดเด่น จุดอ่อน เริ่มแต่ก่อนไปดู อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ร้ายไปด้วย skill หนึ่ง BROLY จะทำการเหินไปจับศัตรูแล้วทุ่มลงพื้นอย่างนี้ ถ้าศัตรูเลือดเหลือน้อย จะทำการ finish ศัตรูโดยการเหินไปจับศัตรูทุ่มแล้วก็ว้าขึ้นไปข้างบนแล้วทุบลงมาอีกทีโหดโหด skill 2 BROLY จะทำการจับศัตรูแล้วเอาหัวโขกไป 3 ครั้งท่านี้สามารถ combo กับ M1 ทุบพื้นได้ ถ้าศัตรูโดนเรา M1 ทุบพื้นและกด skill 2 ใส่จะทำการทุบ 2 ครั้ง และกระเด็นขึ้นไปบนฟ้า ระหว่างที่ศัตรูกระเด็นขึ้นไปบนฟ้าเราสามารถกด skill 3 เพื่อยัด skill ใส่ได้เลย skill 3 BROLY จะทำการปล่อยพลังขึ้นสีเขียวออกไป ถ้าโดนศัตรูจะสามารถกดตัว Z เพื่อ warp ไปข้างหลังศัตรูแล้วต่อ combo ได้ ผู้ใช้ส่วนใหญ่จะกด M1 ทุบพื้น แล้วก็ต่อด้วย skill 2 นั่นเอง 4 จะทำการจับศัตรูฟาด 4 ครั้ง แล้วโยนไปข้างหน้า skill นี้เราสามารถ combo กับตัว Z ได้เพื่อ warp ไปข้างหลังศัตรูแล้วต่อด้วย combo skill หรือว่า M1 นั่นเองโหมด ulti BROLY จะทำการระเบิดพลังไซย่าสีเขียวแอนิเมชันและเอฟเฟกต์ skill ทำออกมาได้ดี ใครที่เป็น main BROLY คอมเมนต์บอกพี่ร้ายเข้ามาหน่อยท่านี้ให้คะแนนเท่าไหร่ ส่วนตัวพี่ร้ายให้เต็ม 10 ไปเลย ulti skill หนึ่ง BROLY จะทำการพลิกหักแขนศัตรูแล้วทุบ2ครั้ง จากนั้นจะเหยียบศัตรูขึ้นบนฟ้าแล้วจับทุบลงมาใส่พื้นแอนิเมชันของท่านี้ทำออกมาได้เยี่ยมมาก ถ้าใครเคยดูอนิเมะเรื่องนี้จะถูกใจแน่นอน ทั้งตัว damage และแอนิเมชันอย่างโหด น้องๆคิดเห็นยังไงกับท่านี้ คอมเมนต์บอกพี่ร้ายเข้ามาหน่อย ulti skill 2 BROLY จะทำการลอยขึ้นบนฟ้า แล้วปล่อยพลังสีเขียวออกมารอบๆ ใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆ จะโดน damage ทั้งหมด และทำการ knock up นั่นเอง ถ้าใครไม่อยากจะโดนลูกหลง ก็หลบ ulti ของ BROLY ให้ดี ulti skill 3 BROLY จะทำการจับศัตรูแล้ววางขึ้นไปข้างบน จากนั้นให้การทุบลงมา จุดเด่น BROLY จะมี skill จับถึง 2 skill ซึ่งสามารถทำ combo ต่อเนื่องกันได้ damage ค่อนข้างแรง และทำ knock up ศัตรูได้ skill 3 สามารถยิงได้ไกล ถ้าศัตรูโดนเข้าไปเราสามารถต่อ combo skill Z ได้ จุดอ่อน Mobility ต่ำ skill 1 2 และ 4 ต้องทำการเข้าไปชิดศัตรูถึงจะสามารถใช้ skill นั้นได้ ต้องอาศัยการต่อ combo เพื่อทำ damage ศัตรู ภาพรวมเป็นตัวที่เล่นสนุกโคตรโหดถ้าเล่นเป็น มี skill จับถึง 2 skill ถ้าศัตรูหลบไม่เก่งหรือว่าไม่ใช่ pro player ที่มีประสบการณ์ในการเล่นแบบ Battleground มาก่อน ก็อาจจะหลบท่าเรายากหน่อย มาผมจังหวะนี้พี่ก็ทุบก่อนเลยยัดด้วย skill 3 นะครับ warp ตามมาข้างหลังครับทุบ 1 2 แล้วก็กด skill อ้าวล้มไปก่อนครับจังหวะนี้ไม่โดนไม่เป็นไรก็ทุบต่อฮะจังหวะนี้ทุบ 2 นี่ไงกระเด็นขึ้นฟ้าแล้วอุ้ยจะจับ skill 4หน่อยไม่โดนเอา skill 1โดนนะครับผมโดน finish เข้าไปฮะจังหวะนี้ ตามต่อนะจังหวะนี้ต่อย 1 2 3 ทุบลงพื้นครับผม จับทุ่มครับผมยัดด้วย skill 3เข้าไปโอ้โหเรียบร้อยตามต่อครับผมเขายังไม่ตายนะกด1 2 3แล้วก็ตามด้วย skill 1ยังไงล่ะทุบไปเลยครับผมจังหวะนี้เอายังไม่เรียบร้อย ทุบต่อครับผมจังหวะนี้เอายืนมองหน้า skill หมดครับผมจับไปเลยฮะผมฟาด1 2 3 4แล้วก็เหวี่ยงครับผมตามด้วย Z นะฮะจังหวะนี้ต่อย1 2 3ล้มไปก่อนฮะโอ้โหเปิดคนอื่นต่อครับผมจังหวะนี้1ครับผมเป็นยังไงครับโดนทุบลงพื้นอีกครั้งลุกขึ้นมาครับผมจังหวะนี้จับต่อย1 2 3แล้วก็ยัดด้วย skill 3โอ้โหแหลกคามือไปเลย นะครับไปต่อครับผมจังหวะนี้เอาพ่อหนุ่มเสื้อม่วงพ่อหนุ่มเสื้อม่วงเอายังไงจับทุบ1 2แล้วก็จับ ด้วย skill 3ปิวไปเลยแล้วก็กดตัว Z ว้าไปข้างหลังโอ้โหหลบได้ไงหลบได้ไงจับยก skill 1ครับผมจังหวะนี้บล็อกก่อนต่อย1 2 3ทุบลงพื้นจับ skill 2ครับผมจังหวะนี้ยัดตามด้วย skill 3เรียบร้อยว้ามาข้างหลังครับผมอุ้ยจับไม่โดนไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ เอาต่อยก่อนเลยจับเหวี่ยง1 2 3 4แล้วก็ปัดไปข้างหน้าครับผมโอ้โห ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ EP หน้า